สวัสดีนะงานก็กำลังกินข้าวอยู่เดี๋ยวให้ชม อันนี้เราเอาเห็ดมาเทไปแล้วรอบหนึ่งนะท่าน นี่ ประมาณสองกิโลนะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูก่อน นะ ประมาณสองกิโลนะวันนี้ นี่ที่มันเต็มข้องเมื่อเมื่อกี้นี่ เอามาเทใส่นี้นะท่านไม่พอมันล้นนะฮะ มันล้นต้องเทใส่ถุงอีกทีหนึ่ง นี่ ถุงละกิโล นี่ดิ ใส่ของคุณเจ้าออกมาโชว์ดูสิ เออ
เต้ามีมาต้มพูดไป ไม่ไปเท่ามีบืนไอ้
นี่
โลขอเท่าปลากิโล
ทุกท่านโอ้โห
แต่คนตึงเฮ้ยพวกเพิ่มเลย
ไม่ไปของไม่ไปอะเท่าซีมีบืนไม่โลนละเท่าบืนกว่าเนากูเท่าไม่เคย
อันง่ายไปอีก
นี่อันนี้คือไม่เคยมาอันนี้เอามาเก็บไว้ในรถก่อน เพราะว่ามันหนักเนาะเออ มันบมันหิ้วไปหิ้วมามันหนักเด้ เดี๋ยวเราเอาอีกเท่านี้เนาะเออ
เท่านี้
เอาอีกเท่านี้ไป
เย็นเลยวันนี้
เออเก็บไว้ในรถก่อน
ไปเขาก็
นี่ ทุกท่าน เอาไปเก็บในรถเพิ่นก็กำลังกินข้าวอยู่ ทางโน้นก็กำลังกินข้าวพักเบรก กินข้าวเที่ยงตอนสิบโมง เออกินแต่ข้าวนี่ ได้ประมาณข้องหนึ่งกินข้าวเนาะ สิบโมงกว่าๆ
เอาฮิมาให้ก็สี่โมงแรงพระบนซ้ำในเอ้ยมาให้บ่แปดขีดสองเนาะไอ้
เออ วันวันนี้ถือว่าได้ดีนี่
โชคดีมากเลย
โชคดีที่เรามาตรงนี้
ใช่
เออ
ว่ามารถนะให้เก้าโมงจะให้
ว่าจะเพิ่มมาให้เท่ากับเพิ่ม
เออ
จะบึนอีแผ่นคลองนะเจอนะ
ถ้าถ้าเราไปคือเมื่อวานนี่ก็
จบ
จบ เมื่อย
พ่อใจเงียบมาให้ไอ้เออติดโคก
อืม
หน้าโพกมาให้
เนาะไปอยู่นั่นเลยโอ้ยว่ะ
โอ้ยโหเสียขนาดช่วยมือพอหน่วย
เทื่อเทื่อนาเฮา
พอเลยรถไปออนตัวละออดตัวละออด
ถ้าถ้าผู้ใดว่ามันหลายให้เขาไปเบิ้งก่อน ให้เขาไปเบิ้งแล้วให้เขาเรารอดู
เออแม่
รอดูก่อน เออ
เพียงตังรถมุกีตังเตรียมกันอะไรเออโถ
อ่ะอันนี้ทีมงานทานข้าวก่อน ไปเดี๋ยวเข้าไปก่อนเด้อ เดี๋ยวจิบน้ำก่อน ไปทุกท่านลุยต่อ เออ ทีมงานพักกินข้าวก่อนแป๊บหนึ่ง ของของเราก็เอามาเทไว้แล้วนะท่านประมาณสองกิโล นะฮะ อ๋อแล้วก็มี เอฟ ซี นะอยากจะสั่งนะฮะทุกท่าน เอฟ ซี อยากจะสั่งเนาะ อยากจะสั่งเห็ดเดี๋ยว เอ่อ เราอาจจะส่งเห็ดไปแบบสดๆเลยนะ ห่อหนังสือพิมพ์พอมันอยู่ได้ประมาณสี่ห้าวันนะทุกท่าน นะเพราะว่าเราถ้าเราส่งด่วนเนี่ยน่าจะประมาณสองวันถึงเนาะ เออเราห่อหนังสือพิมพ์ ให้มันดูดซับอู้มาถึงก็เจอเลย โอ้โห ไม่รอช้าทุกท่านเจอเลยทันที เห็ด โอ้โหเป็นแผ่นเลย ปาดจีโทผู้ใดเหลือให้เฮาเนาะบัดนี้ โอ้เอาถุงออกมาก่อนเจอเยอะเจอเยอะ นี่ ลูกใหญ่ด้วยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ <laughs> อุ้ยดูดูดูทุกท่าน อีพออีแม่เอ๋ย ปาด นี่เดินเข้าป่ายังไม่ได้มองดูอะไรเลยนะนี่ เจอ เพียบเลยได้สองกำ มีอีกหรือเปล่า อู้ มีหรือเปล่า โอ้นี่ไงเจออีกแล้ว ทุกท่านโอ้สมพอโอ้นี่ไงโอ้เจออีกโอ้ย โอ้โอ้ผุดขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้ ดูเม็ดใหญ่มากเลย ทุกท่าน ไหนเมื่อกี้นี่ โอ้นี่ไง โอ้โหไม่น่าแล้วเขาก้มๆเงยๆอยู่ตรงนี้โอ้นี่ไงมีอีกนี่ ทุกท่านนี่ กำลังโผล่ขึ้นมา โอ้ ก้มยาวเลยนี่นี่ นี่ใช่ไหมไม่ใช่เนาะ ใช่นี่หว่าโอ้ยเขี่ยเละเลย นี่ก็ใช่นะท่านนี่ โอ้เละเลยตัวนี้เขี่ย ต้องขุดเอาพี่น้องเลย หือได้ครึ่งหนึ่งตัวนี้ นึกว่าไม่ใช่เมื่อกี้นี่เขี่ยแรงเลย นี่ ตรงนี้มีเฮ้ย นี่นี่นี่ทุกท่าน
เดี๋ยวเราดูแกง
โอ้นี่ไงโอ้โห โอ้เพียบเลยอยู่ใต้ดินนี่ พี่น้องเอ้ยกำลังแตกออกมา ปาโท โอ้โหโห นี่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  อือเดินยังไม่ถึง ยังไม่ถึงป่า
ได้แล้ว
ได้แล้วซ้ำนี่แล้ว
หาเจ้าแล้วว่ะ
<laughs>
เดินไปตั้งที่ข้านี่
ยังไม่ได้เข้าป่านะพี่น้องเอ้ย มันอยู่แถวๆนี้แหละ อู้เต็มตีนเหยียบนะนี่ โอ้ นี่ รอยเหยียบนะทุกท่าน โอ้แถวนี้ มีเพื่อนมันหรือเปล่า มีแต่รอยเขาเอาแล้วนี่ แต่ว่าตามหลังก็พอได้อยู่ถ้าหาดีๆนี่ เป็นยังไงคืออยู่บ่ พอได้กินเนาะ
อืม
อืม
ไปไว้บ่ได้ดอกเฮ็ด
ใส่
ไปสิจ้า
โอ้คล่อง โอ้
โอ้เขาเจ้าให้ได้หลาย
คล่องเพิ่นดากมันแบบกว้างเนาะพี่น้องเอ้ย มันก็เลยส่งว่าบ่ได้เห็นแต่ตรงคอมัน เออ
ได้กินเลยเฮ็ดได้ที่เดียวนั่นแหละ เราก็จะมาหักบริมาก็เดี๋ยวนี้มันมาหัก
อืม เคลียร์ไปเคลียร์มาก็เห็นเพิ่นว่า นี่เดินมาตรงจุ่มนี่เมื่อกี้นี่ เออนี่ ก้มทีเดียว เออ ก้มทีเดียวนั่นนี่ ถ้าก้มสองทีมันสิบ่พ่อแกงคุณบอก
ไปแกงเฮ็ด
เออ ก้มสองทีได้แกงเลยได้นี่เด้
ไปแกงเฮ็ดยูทูบเลยเด้อ
เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะแกงเห็ดกินตอนเที่ยงนะพี่น้องเอ้ย เออ ตอนเที่ยงเนี่ยกินแกงเห็ดพี่น้องเอ้ยแกงสดๆคาป่า เออ แกงคาป่าเลย โอ้คันได้ก้มอีกเทื่อนึงนี่คือได้เลยดิพ่อแกงเลยนี่ แต่ท่านเห็นเห็นมูมันก่อนยังก้ม นี่กินข้าวอิ่มแล้วก็ลุยต่อได้ป่ะนี่ ไม่รอช้า เออ เอาเอาอีกเอาอีกข้องนึงเนาะ เพราะว่าเราเอาไปเก็บแล้วรอบนึง เอาอีกรอบนึงนี่ก็พอเลยป่ะนี่ คันมันได้อีกเอาอีกแล้ว <laughs> โอเคครับทุกท่าน ฝากไว้ที่นี้สวัสดีครับ